สวัสดีครับทุกทุกท่านสำหรับวันนี้บ่าวอีสานบ้านนาครับผม จะพามาชม บอนสียอดนิยมนะครับผม นี่คือบอนสีเกาะเกร็ดครับผม แต่ก่อนปีที่แล้วนะครับผมราคาแรงมากๆนะครับผมใคร ที่ ดูหรือว่าติดตามบอนสีอยู่นะครับผม นี่ผมมีโอกาสได้มาครอบครองแล้วหนึ่งต้นนะครับ จะให้ดูรายละเอียดของแต่ละใบของเขานะครับผมมี การป้ายด่างสวยมากๆเลยนะครับผม สมแล้วกับเขาที่เป็นไม้ยอดนิยมนะครับ นี่คือยอดใหม่ของเขานะครับผม อันนี้จะมาบอกถึงลักษณะของ บอนสีเกาะเกร็ด ซึ่งต้นนี้จะเป็น จี สอง นะครับ นี่ครับจะมาบอกลักษณะของ จี สอง นั้นว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ครับ ใบเขาจะเป็นขอบชมพูนะครับผมเนาะสำหรับ จี สอง นะครับ จะให้ดูใกล้ๆนะครับผม แล้วก็จะใบค่อนข้างที่จะมน นะครับ นี่เขานิยมเพราะว่า มีการเล่าต่อกันมาว่า จี สอง จะมีการด่างที่ นิ่งกว่านะครับผมเนาะ ให้ดูตรงก้านบริเวณนี้ครับผมเห็นบ่ครับผมก็จะมี สีชมพูแทรกอยู่ตรงบริเวณก้านนะครับผมซึ่ง ชาวเล่นบอนสีเขาจะเรียกสะพานนะครับผม เป็นสีชมพูนะครับผม นี่ครับ บอนสีต้นนี้ผมรับ ซื้อต่อมาจากอีกเจ้าหนึ่งนะครับผม เพื่อมาขายต่อ แล้วก็ผ่านมาไม่กี่วันนะครับผมเนาะมีคนปิดไปเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะทำการจัดส่งไปให้ลูกค้านะครับวันนี้ นี่ครับ ตัวนี้มีลักษณะแบบพิเศษคล้ายๆตัวเลขนะครับผม แล้วแต่จินตนาการของแต่ละบุคคลนะครับผมว่าจะมองเป็นตัวเลขไหนนะครับผม นี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ผมจะ ตั้งเปรียบเทียบกับยอดมงกุฎนะครับผมเนาะ จะเห็นว่ายอดมงกุฎนั้นก็จะมี ใบที่เป็นห้าเหลี่ยมนะครับผม แต่ลักษณะใบของ เกาะเกร็ดก็จะเป็นมนนะครับผมทรงมนกว่านะครับผม นี่ครับ อันนี้เอามาฝากให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันนะครับผมเนาะ นี่ครับมีบอนสีอันใดเทพๆสวยๆก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ